แอบแอบอัดคลิปแอบอัดคลิป
หนูมาให้กำลังใจเลยอัน
อะไรไม่ให้กำลังใจไรอันเหมือนกัน
พี่นูนาถ่ายรูปหน่อย
เสื้อน่ารักจังเลย
แล้วทำไมนั่งในคอกเหมือนเป็นบ้านเลย
แอบเล่นไพ่
มองกล้องหน่อยค่ะ
อ่ะมองกล้องมองกล้อง
หนึ่งสองสาม
น่ารักจัง
สามโอเค ผ่าน
อ้าว
น่ารัก
ก็น่ารักอยู่แล้ว
น่ารักมาก
ดู อีก
อันนี้คือธรรมชาติใช่ไหม
ดูประจำเลย
ถอยออกอย่าบังโต๊ะ
เจอน้องน่ารัก
โอเคโอ้โหเลขหนึ่งกับเลขศูนย์
ปิงปองเลขหนึ่งใช่ไหม
ปิงปองเลขหนึ่งนะ
อุ้ยต่อคิวเอาคุณนายถ่ายรูปหน่อยคุณนาย
โอเค เอากล้องกล้องกล้องพี่กล้องพี่ เอากล้องนี้กล้อง
ได้แล้วไม่ได้แล้ว
โอ้ยสวย ไม่ถ่ายเดียวเหรอ ถ่ายคู่เหรอ ไม่ถ่ายเดียวเหรอ
พูดก่อนก็ได้แล้วค่อยเดี่ยว
เอ๊ะ
แม่พวนแม่พวนหลบไปหน่อยแม่พวน
แม่พวนหลบก่อน แย่งซีนเขาแย่งซีนเขา
โอเคผ่านเอาถ่ายเดียว
ถึงยาเดี่ยวก่อน
เอาหนึ่งสองสาม
อันนี้แอบอัดคลิปนะคะ เดี๋ยวรอเขาถ่ายเดียวก่อนค่ะ
โอเคผ่าน
เขาเขารอคิวอยู่พี่จุ๋มเขารอคิวอยู่
จะถ่ายกี่คนก็ได้ขอคนละร้อยคนละร้อย
ฟังนะ ไลอัน แม่มึงเต็มกูเลยนี่ แล้วทิ้งลูกทิ้งผัวมาเลยเหรอ มาเชียร์มาไลอัน
เออ
ใช่
เอาใหม่
ไลอัน
ไป
แม่มึงเต็มเลยนี่
ถ่ายรูป เอาหนึ่งสองสามรูปละยี่สิบก็พอแล้ว
เออ ยิ้มน่ารัก
โอเคเอาพี่จุ๋มเดี๋ยวให้พี่จุ๋มไปไปพี่จุ๋มเข้าก่อน
เอาตรงไหนดี เอาตรงนี้
ให้ไรอันดูซะแล้วแม่
หนึ่งหนึ่งแม่ แม่ แม่ แม่หลบแป๊บหนึ่งหนึ่งสองสามโอเคผ่าน
เดี๋ยวส่งไปให้ไลอันมัน
เออ
ปิงปองเดี๋ยวสิ
เอ้ยโดนแย่งโดนแย่ง
หนูนา หนูนาถ่ายหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถ่ายอยู่เขาถ่ายอยู่แป๊บหนึ่งพี่พี่นัท
เป็นไฮโซไงแม่ก็ต้อง
หันหน้า
มาอ้อยเร็ว
ให้เพื่อนก่อน
เอาหนึ่งแม่พวนหลบหน่อย แม่พวนหลบหน่อยแม่พวน
แม่พวนแกก็รอคิวอยู่ไง
โอเคผ่าน
แจกบัตรคิวหน่อยแจกบัตรคิวหน่อย
เอาแม่พวนมาแม่พวน
ขอบคุณค่ะแม่
อ่ะแม่พวนถอย
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
เอาเอา
มาโลด
โอ้ยคนหล่อมาเนาะ
ไหนเข้าโทรศัพท์
สวย
คนสวย
แม่พวนเอานี่เลย
มาไม่หนูไม่
เดี๋ยวถ่าย
เงย
ได้ขึ้นร้องเพลงหนูร้องเพลงไม่เหมือนไอ้ไรอันไง
อ้อย อ้อย
หนึ่ง
หนูร้องไปเหมือนคนเจ้าแหกปาก
อ้อย อ้อยตายด้วย อ้อยเขากล้องเขา
หนูก็เดินแรกๆตอแหลตรงนี้แล้วค่ะแม่
กล้องครู ถ่ายนี่
เข้าให้เข้าหน้าจอ
ถ่ายที่ก็ไปถ่ายที่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ย
อ่ะ
อ่ามา
ไปขยันไปเร็ว
แม่สายนมมาเสียว
มา
มา เดี๋ยวถ่ายคุณนั้นก่อนคุณนั้นก่อน
เดี๋ยวก่อนเขาก่อน
อายัดเดี๋ยวก่อนดิเธอจู่โจมเลย
คุณนั้นก่อน หนึ่งสองสาม
คนนี้นางเอก MV ไรอันค่ะคนนี้
อ่ะไป
นี่เดี๋ยวมากินของหนูมาเร็ว
อ่ะขยันไป
จ้าแม่
โอ้ย ขายดีแท้
แม่ทีละคู่แม่
เดี๋ยวแม่หลบไปก่อนแม่หลบไปก่อนแม่หลบก่อน
เดี๋ยวก่อนให้ให้
หนึ่งแม่แม่ข้างหลังหลบแป๊บ
อุ้ย
หนึ่งเอ่อแม่คุณนั้นหลบก่อน
เราชอบดูเขาแสดงหนังน่ารักเลย
หนึ่งจ้า จะถ่ายให้ โอเค
น่ารัก โอ้โห
แม่รวมกันเลยนะ หิวข้าว หิวข้าวหิวน้ำ
นี่ นี่โอบน่ารักอ่ะ
อุ้ยเขาไม่เอาแล้วโทรศัพท์แม่
แม่แม่
เขาทิ้งเล ย
เออทำไมร่วงอ่ะ
แม่มาด้วยกันแม่มาด้วยกันแม่มาด้วยกัน
อ่ามามาเขารวมเลยเขารวมเลยก็หิวข้าวแล้ว
เอาหนึ่งสอง
เขาหิวข้าวแล้ว
ใช่แม่
ก็หิวข้าวแล้ว
ให้ติ๊บด้วย
เดินไปจะหาหิวข้าว
เอาหนึ่งสองสาม
น้องก็หิวข้าวแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่กล้องนี้อยู่นะคะ
เอาพอดีหิวพอดี
ค้างไปเลย
อ่า น้องไปทานข้าวก่อน
หนึ่งสองสาม
เออน้องไปทานข้าวก่อน
หนูก็เดินตอนแหลอยู่แถวนี้เลยแม่หนูไม่ได้มาเดินไม่อีก เดี๋ยวส่งให้ไรอันมาเดิน
เออ เดี๋ยวตอนไรอันมา เดี๋ยวตอนไรอันมาค่ะ